ห้าขั้นตอนเริ่มทำ ไอ เอฟ ง่ายๆเลยค่ะสำหรับมือใหม่ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณเลือกค่ะว่าคุณอยากจะกินสองมื้อหรือสามมื้อ สามมื้อกินได้ด้วยเหรอ ได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณทำ สิบสองทับสิบสอง นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ สามมื้อทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะกินสองมื้อใช่ไหมคะ คุณก็เลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะงดมื้อเช้าแล้วไปกินกลางวันกับเย็น แต่ถ้าคุณจะงดมื้อเย็น คุณก็กินเช้ากับกลางวัน เลือกเอานะ เอาที่ตัวเอง สบายใจแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองข้อที่สอง ไม่ว่าจะเป็นจากมื้อหนึ่งไปมื้อสองหรือมื้อสองไปมื้อสามเนี่ยนะคะ ช่วงระหว่างมื้อเนี่ยให้คุณลองหัดงดกินของว่างหรือของที่ให้พลังงาน ของที่กินเล่นกินจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ลองค่อยๆหัดห่างดูก่อนค่ะ พยายามดูนะคะ ลองค่อยๆหัดทำดูค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องฝืนตัวเองมากเกินไป ข้อที่สามปรับอาหารที่กินนะคะ ออสการ์แนะนำนะให้มาทาน low carb ถ้าช่วงแรกๆยังไม่ได้ศึกษาให้มากพออาจจะไม่รู้ว่า low carb กินอะไรได้ไม่ได้ เราก็เริ่มง่ายๆค่ะ เปลี่ยนแหล่ง carb ก่อนเนาะ จากที่เคยกินข้าวขาวใช่ไหมคะ เปลี่ยนมากินข้าวไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องพันธุ์ต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ เออออสการ์มีร้านที่กินประจำอยู่นะ ใครอยากได้ เอ่อ ร้านที่ออสการ์กินประจำเนาะ ก็ทักเข้ามาขอได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะกินเป็นพวกถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ ถั่วต้มต่างๆ ถั่วต้มห้าสีที่เขานิยมอะนะคะ อันนั้นก็ได้แต่อย่าใส่น้ำตาล ส่วนโปรตีนเนี่ยก็ให้เลี่ยงพวกที่แปรรูป ให้เลี่ยงพวกลูกชิ้นหมูยอปูอัดไส้กรอกนะ เลี่ยงๆไปก่อน เคยกินมาเยอะแล้วรู้ว่าอร่อย แต่ว่าเคยกินมาเยอะแล้วเลี่ยงๆไปก่อน ไปกินพวกโปรตีนคุณภาพสูงนะคะ ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องแพง อาจจะเป็นอกไก่ย่างนะ หรือว่าจะเป็นไก่ผัดกะเพรา หมูผัดกะเพราปลาช่อนนึ่ง อะไรแบบนี้ก็ได้กินง่ายๆ ปลานิลนึ่ง ปลานิลเผางี้ก็ได้ ระวังน้ำจิ้มด้วยนะคะ กินไขมันดีเพิ่มเนาะ อย่างคาคานิปส์ อะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง อัลมอนด์ พีแคน วอลนัท กินผักผลไม้ ผลไม้เนี่ยก็ให้จำกัดปริมาณ ดื่มน้ำให้พอ นอนให้ได้ เจ็ดชั่วโมงครึ่งถึง แปดชั่วโมงต่อวัน ถ้าใครติดภารกิจต่างๆนานาไม่สามารถนอนได้ถึง เจ็ดชั่วโมงครึ่งถึง แปดชั่วโมง ถ้าแอบงีบได้ก็แอบงีบนะคะ ถ้าแอบงีบไม่ได้ก็พยายามสักนิดค่ะ เพราะว่าถ้านอนน้อยเนี่ยมันจะลดหุ่นได้ยากมาก เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าร่างกายได้รับการพักผ่อนเพียงพอค่ะ พยายามควบคุมอารมณ์นะคะ ให้ก้อนไปทางบวกค่ะ อะไรลบๆนะคะ ก็ปัดๆออกไปบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเร่งผลลัพธ์ค่ะ เราค่อยๆทำ ค่อยๆปรับร่างกายเราไปนะคะ ได้ลองทำดูแบบนี้สักอาทิตย์ สองอาทิตย์นะ จะค่อยๆเห็นผลเลย แล้วระหว่างทางที่ทำเนี่ย ก็มาศึกษาค่ะ เข้ามาคุยกันในช่อง Life Golean นะคะ ออสการ์ไลฟ์สดจันทร์ถึง สุขนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าจะเลื่อนดูคลิปมากมายมหาศาลหลายร้อยคลิปนะ ค่อยๆ ปรับดูค่ะ ออสการ์เชื่อค่ะว่าทุกคนลดหุ่นลีนไขมันแบบสุขภาพดีได้เหมือนที่ออสการ์ทำมาเนาะใครที่อยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ นะคะทำเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตแบบม้วนเดียวจบเลย ก็กดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN ค่ะ ออสการ์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วย ไหนตรงนี้ใครเป็นมือใหม่บ้าง อยากลดกิโลพิมพ์เอาไว้ เดี๋ยวออสการ์จะช่วยดูให้ค่ะว่าคุณต้องใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ แต่อันนี้ที่เราคุยกันในคลิปนี้คือเป็นการค่อยๆ ปรับช่วงแรกเท่านั้นนะ อย่าลืมนะว่าเราต้องศึกษาเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าทำ ไอ เอฟ หรือปรับการกินแบบไม่มีความรู้เนี่ย บางทีเนี่ยมันจะเสียเวลาฟรี แต่เทคนิคที่ออสการ์ให้ไม่เสียเวลาฟรีแน่นอน ถือซะว่าเป็นช่วงปรับร่างกายเนาะ